สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนหัวเทียน Mini นะครับ R หกสิบ อันนี้เป็นหัวเทียนแท้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หัวเทียนนี้ประมาณกี่หมื่นโลครับถึงได้เปลี่ยนทีหนึ่ง
สองหมื่นโลครับประมาณสอง
สองหมื่นโลนะครับ ที่ร้าน Mini Speed ก็มีบริการเปลี่ยนหัวเทียน
ใช่
แท้นะครับ ช่างประกอบง่ายมากนะครับ ใช้เวลาเปลี่ยนหัวเทียนนานไหมครับต่อคัน
สิบห้านาทีครับ
คันละสิบห้านาทีใช่ไหมครับ ถ้าท่านใดนะครับ ที่ใช้รถ Mini อยู่อยากเปลี่ยนหัวเทียน ก็แนะนำนะครับ Mini Speed นะครับ เส้นร่มเกล้านะครับ ตัดกรุงเทพกรีฑานะครับ เข้ามาได้ทุกวันนะร้านเปิดแต่กี่โมงครับ
เปิดแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มครับ
ครับ เบอร์ติดต่อครับช่าง
คุณนี้เบอร์อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับใต้ใต้คลิปนะครับ
ได้
เบอร์ติดต่อช่างนุ้ยนะครับ นี่จะเป็นหัวเทียนเก่านะครับ นะครับ หัวเทียนเก่า นะครับ สภาพก็จะ เย็นๆหน่อย นะครับ ล้างทำความสะอาดให้นะครับ ช่าง
ได้ได้ได้ ได้อยู่แล้วแหละ รู้แล้วเดี๋ยวไว้ให้เธอ โอเคโอเค ได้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  เลิกค้าขายแบบนี้แหละ
อืม
รำคาญ